สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้นะคะเมย์กลับมาพร้อมกับคลิปรีวิวขนมออนไลน์จ้า พูดตามตรงตอนนี้ไม่ได้กลิ่น หรือไม่ได้กลิ่นอะไรเลยก็ไม่รู้ ก็คืออ้วนได้เต็มปากเต็มคำเต็มเม็ดเต็มหน่วยก็คือกินได้ทั้งชิ้นเลยอุ้ยอร่อยมาก อาหารปลาสับปลา เปิดกล่องสุ่มขนมยุค 90 จ้า
ก็ดูหลอกเด็กดีนะ
อ้าว เรื่องราวคือไปรวบรวมมาและขนมยอดฮิตรอบนี้คือมาจาก lazada นะทุกคนรอบที่แล้ว Shopee รอบนี้ lazada นะคะแต่ว่ารอบนี้คือใดๆเนี่ยเมย์ก็คือทำการซื้อขนมอะจากยอดขายอะงงไหม
บางทีเราก็ดูไอเดียว่าอะไรจะเป็นอันที่ขายดีบ้างก็เลยดูจากยอดที่เขาขายได้อันไหนที่ขายได้เยอะก็คือ
ซื้อตามค่ะขนมประมาณ8ล้านอย่างข้างหน้าเราก็มาเริ่มกันที่ความอยากลองส่วนตัวเลยละกัน นี่คือเลทรัฟเฟิลหลังจากกดสั่งอันนี้ไปก็คือเห็นเลทรัฟเฟิลโผล่ขึ้นมาเยอะมากๆก็เดี๋ยวมาชิมทั้งสองอันดมก่อน มาจากประเทศมาเลเซียนะทุกคนใกล้ๆบ้านเรา พูดตามตรงตอนนี้ไม่ได้กลิ่นทัฟเฟิลเลย หรือไม่ได้กลิ่นอะไรเลยก็ไม่รู้
อืม
ได้กลิ่นทัฟเฟิลแล้วคือมันต้องกัดก่อนอะทุกคนมันต้องกัดลงไปมันถึงจะแบบ มีกลิ่นทัฟเฟิลออกมาเอาว่าโอเคอยู่แต่เราต้องลองดูนี้
ลองมาดู
อันนี้อาจจะรับบทแบบว่าทัฟเฟิลแทรกซึมหรือเปล่าเพราะว่ามันมีการแบบบดแบบมันฝรั่งและทัฟเฟิลรวมกันไม่ได้ไปอยู่ในขั้นตอนการผลิตเขานะคือเดาอุ้ย
มีเฮ้ย
ไม่มีกลิ่นเหมือนกันเดาว่ารสชาติน่าจะอยู่ภายใน
อืม อืม
เนี่ยทัฟเฟิลอ่ะ
เอ้า
อาจจะเดินทางมาไกลทัฟเฟิลอาจจะได้หล่นหายระหว่างทางไปถ้าถามว่าชอบไหนมีชอบนี้มากกว่าเพราะว่ารสชาติแบบมันทำมาอร่อยกว่าทำไมก็ไม่รู้อะกลิ่นทัฟเฟิลก็คือไม่ต้องคาดหวังมาก
คือมันมีกลิ่นอยู่ไม่ใช่ว่าไม่มีแต่ว่า
อาจจะคาดหวังความแบบฟุ้งเยอะเกินไปหน่อย ต่อไปนี่ดีกว่าครับอันนี้ก็คือ Hershey รส Choco Banana ครีมเวเฟอร์มินิน่ารักมากไม่มีอะไรคือเห็นแพ็กเกจแล้วก็แบบอุ๊ย choco banana ของโปรดเลย กล้วยตะโกนว่าเป็นกล้วยทุกคนมันหอมมาก อุ้ยนี่อร่อยกลิ่นกล้วยหอมมาก
กลิ่นมันจริงหรือกลิ่นมันแบบว่า
เมย์หลังจากที่ทำขนมมาแล้วเมย์ก็แบบได้ลองกลิ่นมาเยอะก็คือกลิ่นมันก็เป็นกลิ่นสังเคราะห์กล้วยหอมว่างั้นเถอะ
อืม
แต่รับได้เพราะว่าอร่อยใช่ นี่แม้มีอันเนี้ย
โอ้ยน่ากินยัง
จริงอันนี้คือโรของโอวัลตินอะซึ่งอยากจะบอกว่าทุกอย่างทั้งหมดเมย์ซื้อมาเป็นเดือนแล้วนะทุกคนอันนี้เขาไม่รู้เขาอยู่มาอีกนานแค่ไหนก็ไม่เป็นไรชิมได้เพื่อทุกคนนะคะอันนี้ก็คือโรโอวัลตินนะจ๊ะมาจากประเทศจีนอีกเช่นเดียวกันนะทุกคนทำไมประเทศจีนมีขนมเยอะจังแบบขนมแปลกๆหรือว่าแค่มันอยู่ที่อื่นมันเลยแปลกสำหรับเรา กลิ่นเป็นแป้งๆเฉยๆอะทุกคนชิมแล้วนะ
โอเค
ทำไมอ่ะ ไม่มีอะไรเลย
อืม
รับบทเป็นโลสักอย่างที่สวมใส่ซองของโอวัลติน โอวัลตินอาจจะอยู่ในสักส่วนหนึ่งแต่ว่าไม่ออกมาในวันนี้
ไม่เป็นไรไม่ต้องเศร้าเรามีไมโล
เอ้ย โอ้ยไม่เป็นไร ด้านหน้ามีนี่เลยครับ อดีตเคยฮอตฮิต เชื่อไหมทุกคนคือเมย์อะ ไม่เคยกิน อันนี้คือไมโล cube นะคะ ก็คือเป็นไมโลที่เป็นก้อนๆอัดเม็ดอะ เมย์ไม่เคยกินเลย แล้วคนเขาได้กินทั่วบ้านทั่วเมืองทำไมแบบตอนนั้นเราไม่เคยกินก็ไม่รู้
เป็นจังหวะหาซื้อไม่ได้ เป็นจังหวะมันหาซื้อยาก เป็นจังหวะไหนก็ไม่รู้
ก็ไม่ได้กิน จะเป็นการสนอง need ตัวเองเมื่ออดีตตอนเด็กนะคะว่า จะได้กินตอนนี้แหละ ทุกคนคือมันก้อนแค่เนี้ย มันเป็นไมโลก้อนจิ๋วเท่านี้ แล้วข้างในก็เป็นผงไมโลอัดเม็ดเลยเฉยๆหรอ เรื่องราวเขาคืออะไรอะทำไมมันเกิดสิ่งนี้ขึ้นมาได้อะ มันก้อนสี่เหลี่ยมมากเลยอะทุกคน หอม เนี่ยหอม เขาอมหรือเขากินอะ
เขาน่าจะเคี้ยวนะ
โอเค
เฮ้ย อืมฟัน
<laughs> โอ้กรอบ เหมือนตักไมโลผงๆกินแต่เขาอัดใส่เม็ดให้มันเคี้ยวกรุบกรอบมันได้มากขึ้น
อ่า
เพลิดเพลินอยู่นะอันเนี้ย
อ้าวอ้าว
ให้แกะให้ระวังฟันพี่ดีๆด้วย
ขอบคุณครับ <laughs> ตีน้องอยู่ทีมไหนนะหมายถึงว่ามันจะมีคนแบบว่าชอบโอวัลตินกับชอบไมโลสองฝั่ง
ชอบอยู่ทีมไมโลแน่เลยอะเพราะว่ารู้สึกว่าโอวัลตินมีรสเค็มๆนิดนึง หรือเปล่านะจำตัวเองไม่ได้หรือตัวเองเคยอยู่โทษนะทุกคนไม่รู้ว่าตัวเองอยู่
เหมือนเลือดเลือด
<laughs> จำไม่ได้ไมโลแล้วกันเอ้า
นะ
เพราะว่ากินอยู่ ชอบไมโลกดรีชอบโอวัลตินกด fav งงปะอ้าวไม่เคยเล่นทวิตเตอร์เขาจะชอบถามไงเขาจะชอบสร้างโพลลวกก่อนกินกดรีลวกไม่ลวกกด
งง อ่า
fav อย่างเงี้ยเขาก็แบบว่า
พักมาของไทยบ้างไหม
ของไทยคืออะไรนี่ไหม ดิฉันซื้อมาได้ยังไงทุเรียนหมอนทอง freeze dry ค่ะงง
เรื่องราวคือเมย์ชอบกินแบบสตรอเบอรี่ freeze dried เอยผลไม้ที่เป็น freeze dried เพราะรู้สึกว่าเออเหมือนยังได้กินผลไม้นั้นอยู่
อุ้ย เหมือนโอวัลตินคิ้วอยู่นะอุ้ยเหมือนเลยอะเดี๋ยวนี้เมย์กินทุเรียนสดได้แล้วแต่ว่าเมย์อะไม่ค่อยสะดวกทุเรียนแปรรูปเท่าไหร่เพราะว่ารู้สึกว่าทุเรียนแปรรูปเขาจะมีกลิ่นเฉพาะเกิดขึ้นซึ่งมันคือกลิ่นนี้แหละมันคือกลิ่นทุเรียนเหมือนทุเรียนกวนอะเหม็นอะ ไม่เหม็นขนาดนั้นวิอร่อยทำได้ดีมากรสชาติเหมือนทุเรียนจริงเลยอะแต่มันไม่ได้ฉ่ำขนาดนั้นทุกคนมันก็แห้งๆแหละแต่มันแบบกลิ่นและรสมันพอดีกับทุเรียนคือถ้าเป็นแบบทุเรียนแปรรูปอื่นๆทุเรียนทอดอย่างเงี้ยทุเรียนทอดก็คือรับบทเป็นกินอะไรกรอบๆมันๆอย่างเดียวไม่ได้สัมผัสถึงความเป็นทุเรียนขนาดนั้นทุเรียนกวนสำหรับเมย์ก็คือหนักไปเพราะว่ามันมีกลิ่นกวนโผล่ขึ้นมาเยอะอันเนี้ย เหมือนกินทุเรียนสดที่สุดถึงแม้ว่าเนื้อจะแห้งกว่า ก็ตามอร่อยอ่ะไว้แก้ขัดยามต้องการกินทุเรียนได้ดีมากอุ้ยทุกคนดีมากเลยอ่ะของคนไทยอะเนี่ยของแบรนด์คาชาทานประทับใจมากคือได้กลิ่นเมื่อกี้คือเมเบรกแล้วอะเมื่อกี้แต่พอกินแล้วมันอร่อยเนาะ
แปะลิงก์ไว้ให้
เดี๋ยวแปะลิงก์ไว้ให้แล้วก็ซื้อเองนะ ติดฟัน ขนมไทยต่ออีกสักหนึ่งทุกคน อันนี้ก็คืองงว่าทำไมคนซื้อเยอะมาก คือเป็นแบบข้าวแต๋นน้ำแตงโม ปกติเคยกินก็คือเขาจะวาดเป็นเส้นขดหอยเป็นแบบเป็นเส้นเล็กๆใช่ไหม ซึ่งเมย์อะตอนเด็กก็คือทีมที่หักตรงข้าวออก แล้วก็กินแต่ตรงน้ำตาล กินเฉพาะข้าวที่โดนน้ำตาลอะใครที่เคยเป็นแบบนี้นะคะทุกคน มันมีนวัตกรรมของการราดน้ำตาลเนี้ยทั่วทั้งแผ่นแล้ว เพราะงั้นเราก็คืออ้วนได้เต็มปากเต็มคำเต็มเม็ดเต็มหน่วยก็คือกินได้ทั้งชิ้นเลย ขอชิมเลยแล้วกันนะ อร่อย อันนี้อร่อยมากเลยอ่ะ มันอร่อยเพราะว่าน้ำราดมันราดทั่วถึงอ่ะ กินข้าวไหนก็โดน
อืม
แต่ตามหายี่ห้อคือตามหาไม่เจอนะ ดิฉันต้องไปดูในประวัติการซื้อตัวเองเนี่ย ถ้าจะเอามาบอกเพราะว่า เขาไม่ทำไมไม่มียี่ห้อ ของคนไทยอะทุกคน พี่ชอบกินไหม
ชอบเด็กๆพี่ก็ชอบอยู่ น้ำราดมันมาเต็มจริง
น้ำราดคือแบบว่าหลับตากินก็โดน ต่อไปดีกว่า กลับมาแก้มือในสิ่งที่เมื่อ episode ที่1ของเราเนี่ย เป็นขนมที่เมย์ไม่ได้โปรดปรานเท่าไหร่ แล้วก็ยังไม่ได้โปรดปรานอยู่ คือพี่นิกสั่งแก้มือมาแล้ว รอบที่เราสั่งผิดนะคะ รอบนี้สั่งมาแล้วคือยูโรคัสตาร์ดเค้ก แกะชิมเลย เหมือนว่ามี2รส อันนี้แหละ อันนี้แหละ คือเขาเหมือนแบบว่า packaging เขาจะเป็นแบบ clean clean อะทุกคน แต่คราวนี้ก็คือว่า อันนี้มันเป็นฮอกไกโด milk หรือเปล่านะทุกคน อาจจะเป็นรสเดิมหรือเปล่า มี chocolate กับรสฮอกไกโด
นี่ chocolate เบลเยียม
milk เหมือนเดิมเลย <laughs> กลิ่นเดิมเลยอ่ะ
อะไรมาหนึ่งมาหนึ่ง
ก็คือซองใหม่นะคะ แต่ข้างในน่าจะเหมือนเดิม เดี๋ยวลองชิมดู
ต่างไหมครับ
อร่อยนะ เอ้า แต่แค่ไม่รู้สึกว่ามันหวานไปอ่ะ อันนี้ อุ๊ย อันนี้ chocolate เหรอ
อืมเขาบอกว่าเป็น chocolate เบลเยียม
อร่อย
อืม
เข้มข้นอยู่นะ ดี ชอบแล้ว ขนมวัยเด็กไปแล้วใช่ไหมทุกคน วัยเด็กอีกสักหนึ่งคือ ปีโป้ แต่ว่าอันเนี้ยก็คือเห็นคนซื้อเยอะใช่ไหมทุกคน คือเป็นปีโป้กล่องสุ่มอ่ะ นี่ไงเขาบอกคำเตือน
สิ่งที่เห็นอาจจะไม่ได้เป็นเหมือนสิ่งที่คุณคิด ต้องใช้การรับรู้การดมลิ้มรสจนทำให้คุณรสชาติแท้จริงที่ซ่อนอยู่ จงไขความลับสีปีโป้ที่หายไปจากรสชาติที่ถูกปิดบังด้วยภาพลักษณ์ที่เหมือนกันอุ๊ยก็คือแต่ละสีไม่เหมือนกันเหรอ
อืม
สุ่มนะสุ่มคือตอนนี้ที่เมย์เห็นอะคือเมย์ได้มาเป็นปีโป้สีขาวเหมือนกันหมดเลยนะคะ ชิมสักกะนิดสักกะหน่อยไม่ได้แช่เย็นด้วยนะ อุ้ยแกะง่ายแล้ว เหมือนเคยได้ยินป่ะว่าเขาแบบแก้ให้มันแกะง่ายขึ้นอะปีโป้อะซองมันแกะยาก แล้วก็เหมือนเขาน่าจะปรับปรุงให้มันแกะง่ายหรืออันนี้ไม่แน่ใจหรือเปล่านะ แต่คุณว่าเหมือนเขาทำให้มันแกะง่ายขึ้น อร่อยอะ อร่อยจัง รสชาติปกติลิ้นจี่ มันไม่ได้รสชาติมันเด็ดโดดเด่นขนาดนั้นอะ
พริกเกลือ
โอ๊ยมีเหรอ
เออ ได้ไหม
เผ็ ด
<laughs>
แล้วก็เค็ม ปีโป้เค็มแล้วมีรสอะไรแปลกๆอีกไหมอะ
ไม่มีแหละ
อ่ะคือนี่เมโดนแจ็คพอตเลยเหรอ
อืมมีสตรอเบอรี่แล้ว
คือกินอันธรรมดาเสร็จแล้วก็เจอแจ็คพอตเลยเหรอ แปลกมากเลยฉันชิมอีกเดี๋ยวฉันเริ่มอยากค้นหาความลับถัดไปของปีโป้แล้วเดี๋ยว
แปลว่ารสเก่า
แกะยากอยู่นะ อุ้ย ไม่สำเร็จอ่ะเหมือนเคยได้ยินป่ะว่าเขาแบบแก้ให้มันแกะง่ายขึ้นอะ
นี่รสอะไร
ไม่รู้เนี่ยสตรอเบอรี่มั้งคือรสอื่นกลิ่นมันจางมากเลยอะแต่ว่าไม่เป็นไรเอาไว้แบบกินสนุกๆกับเพื่อนๆก็ใครซวยก็ได้รสพริกเกลือไปแต่บางคนอาจจะชอบก็ได้นะเพราะมันเป็นแบบมันเผ็ดๆเค็มๆอะแต่งงนิดนึงทำไมเราต้องไปกินเผ็ดๆเค็มๆในปีโป้ก็ไม่รู้อะมันก็แปลกๆแต่ว่าได้อยู่ ข้ามฟากไปที่ขนมที่เมย์เคยกินแล้วก็อร่อยแน่นอนเคยกินคือเป็นเหมือนแบบปลาเส้นที่สอดไส้ชีสอันนี้เป็นของญี่ปุ่นนะคะทุกคนอันนี้ถ้าแกะมาแล้วกินเลยอ่ะเมย์เองก็กินได้ไม่เยอะเพราะว่าจะมีความแบบเลี่ยนกลิ่นชีสกลิ่นนมแต่มันมีวิธีกินคืออ้าวขาด มันมีวิธีกินคือต้องเอาไปเข้าไมโครเวฟนะคะ อ้าวงงเคยกินหรือเปล่าคุณนิก
ไม่งงก็น้องทำให้พี่กินรอบที่แล้ว
เคยเหรออะไรวะคือจะบอกว่าเอาเข้าไปไมโครเวฟอะชีสจะกรอบขึ้นแล้วมันก็จะหอมขึ้นแล้วมันก็จะอร่อยแต่ตอนนี้ที่เกี่ยวเข้าไมโครเวฟกินอย่างนี้ไปก่อน เป็นนมอร่อยอะ เพลินๆต่อไปนะคะเดี๋ยวเรามาชิมไอศครีมกันเป็นฮาเกนดาสงงมากมีขายด้วย <laughs> มันจิ๋วๆอะทุกคนมันน่ารักมาก
ฮะ
อุ้ย from UK เลยนะไม่ธรรมดา อุ้ย โอเค
อ้าว
ภาพไม่ตรงปกนิดหน่อยไอศครีมอาจจะละลายลงไป ในโคนมาแล้วไม่เป็นไร ชิมเหมือนขนมตอนเด็กๆอ่ะ
เหมือนเวลากินไอติมแล้วอยู่ตรงก้นมันแล้ว
เออจริง เป็นอย่างนั้นเลย อันนั้นอร่อยกว่ากุริโกะที่มันเป็นแบบอย่างนี้แล้วก็มีโดมๆอ่ะ
อืมอืม
ที่มันมีให้เคี้ยวๆแล้วเป็นรูๆๆอันนี้เหมือนกินตูดไอติมเกินไปใช่พี่พูดแล้วน้องไม่สามารถ move on จากความคิดนั้นได้เลยมันเป็น chocolate เฉยๆอะทุกคนความหอมก็คือเฉยๆรสชาติก็คือเฉยๆจบรีวิว ต่อไปนะคะก็คือเป็นวาฟเฟิลก้อนงงมากคืออันนี้คือของญี่ปุ่นนะคะทุกคนงงมากญี่ปุ่นเขาก็หาทำเนาะมันแบบว่ามันเป็น Belgian waffle แต่ว่าทำมาเป็น cube อะ ทำมาเป็นก้อนอย่างเงี้ยน่ารักมากดูดิน่าจะเป็นแบบลูกอมหรือเปล่าก็ไม่แน่ใจแต่เขาจะทำให้มันเป็นรสชาติของวาฟเฟิลได้ไงอะ เป็นแบบ อุ้ยมีไส้ มีกรุบกรุบ
มันมีความหอมวาฟเฟิลไหม
ถ้าไม่บอกก็ไม่รู้คืออะไร มันเหมือนกินแบบว่า white chocolate หวานๆแล้วก็หอมๆนิดนึงหอมๆเนยนิดนึงอะแต่ได้อยู่ให้ในส่วนของไอเดียน่ารักเก๋ๆกุ๊กกุ๊กก็คือได้ก็คือมันน่ารักอะ packaging ก็คือน่ารักแต่ที่เหลือก็คือรสชาติงง ไม่เป็นไร ญี่ปุ่นอีกสักหนึ่งแมตช์ก็คืออันนี้เป็นฮอกไกโด corn จ้า รูปน่ากินมากบอกเลยว่าอันนี้ก็คือดิฉันดูยอดขายก็ถล่มทลายอยู่
เฮ้ย
ทุกคนหอมมากพูดจริงมันมีกลิ่นทะลักออกมาคุณนิก
มัน มีรูเหรอ
มันเห็นไหม มันรั่วหรือเปล่าทุกคนหอมมาก
เออ
รู้สึกเลยว่าจะอร่อยตัวนี้เป็นแผนที่ฮอกไกโดนะคะทุกคน น่ารักเนาะ
น้องน้องดูรีบอะแบบว่า
หอมมากเป็นขนมวัยเด็กเวอร์อุ้ยมันชิ้นพอดีอ่ะชิ้นพอดีคำ อร่อยมาก อร่อยจริง เค็มๆนัวๆหอมๆอร่อยลิ้นชาเลยอันที่สองอ่ะ ทุกคนเค็มมากเค็มมากอยู่มันแบบมันเคลือบเยอะอ่ะมันเค็มมากอยู่แต่แบบลิ้นชานิดนึงแต่อร่อย เอาว่ากินเพลินๆแต่ว่าเตรียมน้ำมาด้วยนะคะ อันนี้อะไรอ่ะญี่ปุ่นอีกสักหนึ่งแมตช์อ่ะญี่ปุ่นเขาก็หาทำจริงอันนี้เป็นคาราเมลแบบ salted ป่ะเพราะว่าไม่เห็นเป็นเม็ดเกลืออยู่ตรงเนี้ย โทษนะทุกคนคือในส่วนของภาษาญี่ปุ่นอ่านไม่ออกแต่ว่าเดาว่าน่าจะเป็นธาตุหรือเปล่าดิฉันเคยเรียนตารางธาตุตอนม.1 ท่องได้ Mg แมงกานีส
มีเซียม
แมกนีเซียม Ca แคลเซียม Na โซเดียมหรอ Na โซเดียมหรอไนโตรเจนเปล่า N ไนโตรเจน
ไม่
Na โซเดียม
ใช่
ไม่รู้แหละชิมเลยเป็น salted caramel นะคะ น่ารักอ่ะดูดิเป็นสีสี อุ้ยเอา อุ้ยก็คือเป็นคาราเมลอ่ะ เอ้ย กัดได้ คูก้าปะรับบท อร่อยอ่ะ อุ้ยอร่อยมาก เคี้ยวเพลิน
อร่อยมากเลยเหรอ
อร่อยเหลือเกินโอโอโอ
มันนุ่มนะตอนแรกนึกว่าจะแข็งแข็ง
ติดไฟแล้วอ่ะ ทุกคนใกล้แล้วอันนี้เป็นน่าจะเป็นจากจีนอ่ะเป็น chocolate ที่มีอะไรกรอบๆตรงกลาง อ้าว ทุกคนก็คือมันเป็นขนมปังกรอบธรรมดาข้างในมันเป็นอะไรไม่รู้แห้งๆ แล้วก็มีกลิ่นฉุนๆนิดนึง
เหมือนมันเคลือบไว้เฉยๆเหรอ
chocolate ก็คือเป็นกลิ่นฉุนๆก็คือแต่เขาเคลมไว้ข้างหน้าว่าเป็น the best chocolate delicious นะ แต่ว่า งงหลายแบบว่า เป็นไง
หืน
ใช่มันมีกลิ่นหืนของ chocolate แล้วอาจจะการเดินทางหรือการเก็บรักษาเนี่ยจะเก็บไว้นานแล้วนะคะต่อไปอันนี้ดีกว่าอันนี้คือลักษณะคล้ายๆแบบสาหร่ายห่อซึ่งไม่มียี่ห้ออีกแล้วทุกคนก็คือคนสั่งเยอะมากถล่มทลายดิฉันก็กินตามค่ะไม่ว่าสิ่งนี้จะคืออะไรดิฉันขออนุญาตชิม ฮึช feel like แบบทองม้วนสอดไส้อะไรสักอย่างแล้วก็มีสาหร่ายห่อชิมจ้า อาหารปลาซากุระ คือกลิ่นเนี่ยเป๊ะเลยนะอาจะถามให้พี่ดิกชิมอะให้ตัวแทนทางบ้านชิมหนึ่งแล้วบอกมาว่ากลิ่นที่เข้าจมูกคุณคือ
เออ เหมือนมากจริง
เหมือนอาหารปลาซากุระมาก งงรสชาติคือยังไปไม่ถึงแต่กลิ่นขึ้นจมูกก็เป็นอาหารปลาเลยอะ
ไม่แล้วน้องมั่นใจใช่ไหมว่าน้องสั่งขนมมา
อ้าวสรุปว่าไม่ใช่ขนมเหรอ
<laughs> ที่ <laughs> ที่เขาสั่งดูแค่ยอดเยอะๆไงแล้วก็ไม่ได้รู้ว่า
อ่านดีๆ เขาจะเอาแค่อาหารปลาก็ได้อะ อาจจะไม่ใช่ทางเอาเป็นว่าไม่ใช่ทางของเมย์ละกันนะหลายๆคนกินก็อาจจะอร่อยอยู่ นะคะ อันนี้ก็คือหนึ่งในขนมที่ยอดขายถล่มทลายอีกแล้วดิฉันแบบงงว่าเอ๊ะ คนเขา shopping อะไรกันเนาะแบบว่า อันนี้คือขนมของประเทศไทยนะทุกคนเขาเรียกว่าขนมลา ลาที่เป็นลอลิงสระอาลาที่เป็นสัตว์ลาที่คือการจากลาซึ่งลักษณะคือเป็นแบบเป็นตะข่ายเยอะๆอะ
โอเค
อุ้ย
หอมไหม
หอมอยู่นะไม่แต่กินยังไงอะงงคือเขาพับมานี่ถ้าไม่บอกนึกว่าผ้าพับไว้คือมันใหญ่มากแล้วเขาก็พับแบบ
อืม
ใหญ่ปะ
ใหญ่มาก
อุ้ยกินไงอะหรือนี่ผ้าปะเนี่ย <laughs> มันเหมือนผ้าทุกคนมันเหมือนผ้ามากเลยอะ
วางไว้แม่ไม่รู้อาจจะเอาไปซักให้
เป็นไปได้อยู่นะมันยังไม่จบนะนี่
มันได้เยอะมากไม่เห็นหรอมันบางมากเลยอะคุมห้องนี้ได้ทั้งห้องอ่ะ
โอเคเราต้องชิมแล้วล่ะเมย์ว่าถ้าเราแบบว่ากลางนี้ต่อไปก็คือจะไม่ได้ชิมเอานะทุกคน คือเนี่ยเขาก็จะบางๆแค่นี้นะคะทุกคนลักษณะก็คือมันเป็นตะข่ายอย่างนี้
อืมแต่หอมอยู่นะ
ได้กลิ่นป่ะคือกลิ่นอ่ะมีความหอมเลยคล้ายๆแบบ
อืม
กลิ่นน้ำตาลทรายแดงเวลากินกินไงอ่ะแบบเขากินตอนเป็นผ้าหรือเขาขยุ้มกินหรือเขากินยังไงอ่ะ
ค่อยๆทีละนิดก็ได้
อุ้ย เคี้ยวอ่ะ สำหรับคนที่เหงาปากเหงาใจไม่พอเหงาปากด้วยอยากหาอะไรเคี้ยวเพลินๆแนะนำขนมลาค่ะเพราะว่ามันเหมือนได้เคี้ยวเฉยๆมันไม่ได้รสชาติอะไรนอกจากความหวานนิดนึงอ่ะลองเพิ่ม texture หน่อย
อ๋อ
บอกก่อนว่านี่เป็นความชอบส่วนตัวนะทุกคนคือเมย์เป็นคนชอบกินอะไรที่มันแบบว่า หนืดนิดนึง เหนียวแบบเคี้ยวได้อะไม่ใช่เหนียวแบบเหนียวเคี้ยวไม่ได้นะเมย์ชอบอย่างเงี้ยเมย์ชอบอย่างเงี้ยเลยอะอย่างเงี้ย อย่างเงี้ยแต่พอเข้าปากแบบ เนี่ยได้เคี้ยวเนี่ยได้เคี้ยวชอบแต่คนอื่นอาจจะแบบ จะรู้สึกว่าเอ้ยทำไมมันเหนียวอย่างเงี้ยแต่เมย์ชอบงงไหม
ไม่งง
มันเคี้ยวเพลินอะมันเป็นแบบดูหนังฟังเพลงเพลินๆแล้วแบบมันเหงาปากอยากขยับปากจังนะก็คือขนมลาเลยตอบโจทย์เพราะว่าดูหนังจบแบบน่าจะจบเรื่องนึงก็ยังกินได้อีกเรื่อยๆเพราะว่าเยอะมากทุกคนคือเขาแบบ กางไปได้เรื่อยๆเลยดู
เออ
คือตอนแรกงงว่าทำไมเขาขายราคาสูงแต่พอได้ของมารู้สึกแล้วว่าราคาไม่ได้แพงที่คิดเดี๋ยวแบ่งให้พี่ชิมกันนะอ่ะมันอร่อยนะนี่ เมย์ว่ามันอร่อยอ่ะ ชอบเลยอ่ะเมย์ชอบแบบเพราะมันไม่มีอะไรดีอ่ะพี่รู้สึกปะไม่มีทำหน้ากันอ่ะ
อืม
ใครไม่รู้คือพี่นี่ขมวดคิ้วรุนแรงมากเลยอ่ะอึกไง
งงไง อืมอืมอืมมันไม่ใช่แค่น้ำตาลเนอะหมายถึงว่าตอนแรกนึกว่าจะแบบเข้าไปแล้วแบบละลายอะไรเงี้ย
มันไม่ละลาย
มันแบบว่า มันมีความเป็นผ้าเลยอะพอเข้าไปแต่ <laughs> เหมือนก็จะเคี้ยวผ้าเอ้ยแต่มีรสชาติแล้วก็เออค่อยๆละลายไปเอง
แต่มันก็ละลายนะ มันก็เคี้ยวได้ชอบปะส่วนตัวพี่ชอบ texture ขนมที่เป็น texture อย่างงี้ปะ
ชอบ
ชอบเหรอ
ก็อะไรน้องชอบพี่ก็ชอบมันแหละ
เอาไปกินหมดเลย
<laughs> มันอร่อยง่ายๆรสชาติมันเอามากิน
รสชาติมันไม่มีอะไรทุกคนมันไม่ซับซ้อนมันคือแค่แบบ
อืม
หวานนิดนึงหอมๆนิดนึงแต่ได้เคี้ยว พูดจริงไม่ได้มีอะไรมากแค่ได้เคี้ยวเมย์ happy ตรงนี้ต่อไปทุกคนเรานะคะจะมาเปิดกล่องสุ่มขนมยุค 90 จ้าเอ๊ะเขาเขียนว่ายุควัยเด็กอะซึ่งเป็นวัยของดิฉันเองนะคะทุกคนเรื่องราวเนี่ยก็คือว่ามีคนคอมเมนต์บอกให้เมย์อะแบบรีวิวขนมย้อนวัยขนมวัยเด็กหน่อยซึ่งเห็นว่ามันมีแบบกล่องสุ่มขนมย้อนวัยวัยเด็กอะแบบเป็น rate ราคานะ100 200 300อะไรอย่างเงี้ยเมย์ก็เลยสั่งมาในมูลค่า200 บาท ได้2ถุงนี้ถ้วนแต่มันเยอะมากเราจะแบบรีวิวแบบเร็วๆไปไวๆนะคะทุกคนนี่อะไรอะอะไรอะผงโกโก้กับน้ำตาลทรายแล้วยังไงอะเอาไว้โรยเหรอมีช้อนให้ด้วยนะคะสงสัยสำหรับเด็กจริงเพราะว่าช้อนเล็กมากอันนี้ เมทันอันนี้คือลูกอมเปรี้ยวอะรู้แต่ว่ามันเปรี้ยวมันคือน้ำลายไหลเลยตอนเนี้ย บูมซุปเปอร์โคล่า อู้ดูสีดิ ตอนเด็กต้องลิ้นขาวกันบ้างแล้วปะพี่เคยกินปะ
เคย
อ้าว
อ้าวไม่เปรี้ยว
ซ่ามันเป็นฟอง
<laughs> อ๋อมันอยู่ข้างในอืมต้องรออืม
อร่อยเอ้าตอนเด็กนึกว่าเปรี้ยวกว่านี้มันเหมือนจะมีรสที่เปรี้ยวกว่านี้โอ้นี่ไงมันมีรสนี้ค่ะอันเมื่อกี้โคล่าอันนี้ค่ะที่เด็ดซุปเปอร์เลมอนจิจ้าลูกอมกลิ่นเลมอนอ้าวไม่เห็นขาวเหมือนตอนเด็กเลยทุกคนตอนเด็กมันขาวกว่านี้ปะ
อ่ะลองชิมดู
เราจะลิ้นขาวได้ไงเราจะเข้าสมาคมแก๊งลิ้นขาวได้ไง ไม่เปรี้ยวขนาดนั้น ขนลุกเปรี้ยวแล้ว
อืม
เปรี้ยว ทุกคนต่อไปเคยกินป่ะพี่เคยกินป่ะอุ้ยตื่นเต้นอ่ะอันนี้มันเป็นแบบผงอ่ะมันเป็นผงน้ำตาลนี่แหละทุกคนแล้วมันก็เป็นรสชาติต่างๆเป็นไอซิ่งเป็นไอซิ่งอันนี้เหยาะเข้าปากเลยทุกคนมันเป็นผง
อันนี้ไม่เคยอ่ะ ชน ไม่เห็นออกเลย ก็ดูหลอกเด็กดีนะ
อ้าว
ซื้อไหม
ซื้อตอนเด็กๆกินแล้วก็อันนี้ทั่วๆไปอันนี้ก็คือ มินิป๊อปซ่า เป็นอมยิ้มนะคะทุกคนอันนี้มันนี่เลยทีเด็ดคือเปรี้ยวเลยปะ
อ่า
อร่อยอะ ต่อไป นี่ดีกว่า Ring Pop
เฮ้ย
เคยกินไหมนี่
เคยดิ
ทำไมมันสวมนิ้วน้องไม่ได้แล้ววะเก็บไว้กินได้ทั้งวันใช่คือเป็นจังหวะแบบ ใส่เข้าไปที่นิ้วก็คือกินเช้าตลอดค่ำค่ะเพราะว่ากินได้ทั้งวันเลยอันนี้ก็คือเป็น Ring Pop นะคะน่ารักมากกิ๊บเก๋ยูเลกานี
เอ่อ
อันนี้ก็คือหมากฝรั่งรสมิ้นท์ที่เป็นแบบตาแมวดำอ่ะกล่องแบบกล่องในตำนานอยู่นะทำไมเราถึงชอบกันเพราะว่ารู้สึกว่ามันดูเท่อะ
มันเป็นทรงบุรี
เอ้ยแล้วเราก็รู้สึกว่าเท่กันเหรอเวลากินอ่ะ
ใช่แล้วเวลา เวลากินเขาก็หนีบ
เขาคาบไว้เท่ๆเหรอแบบ
อ่า
ห้องไหนอะ พักเที่ยงนี้นอนกลางวันกันเปล่าก็คือหมากฝรั่ง
<laughs> หมากฝรั่งใช่ไหม
รสมิ้นท์หวานมาก หวานมากสำหรับเด็กเลยอะคุณว่าคุณคาบบุหรี่ดิฉันสูบเคยเปล่า
อะไรเนี่ยไม่
โคล่าไงเอาไปบดบดทุบๆไม่ได้ทำการไป ผลิตมาแล้วก็คือเอาเนี้ยไปทุบนะคะก็ เตรียมบุหรี่ของเราพฤติกรรมไม่ควรลอกเลียนแบบนะคะทุกคนต้องกั้นหายใจด้วยนะมันลงคอ
เอ้ย
เท่ปะ
เท่อยู่นะ
เท่ปะ
ได้เลยอ่ะ เฮ้ย
คือเขาเป็นลูกอมโคล่าแล้วก็เป็นแป้งๆนี่แหละแล้วก็ทุบๆๆแต่ก็ไม่รู้ทำไมตอนเด็กชอบทำกันมากไม่รู้ว่าทำไมถึงคิดว่าการแบบได้สูบบุหรี่มันเท่ขนาดนั้นโตขึ้นมาถึงได้รู้ว่ามันไม่ดีนะทุกคนก็ถ้าใครจะไปทำก็คือขนมนี้คือกั้นหายใจดีๆมันจะติดคอมันจะลงคออันนี้ ขนมหินอะ
อ๋อเอ้ยเด็ด
ขนมหินทุกคนคือด้านในเป็น chocolate ก็เคี้ยว
ชอบนะอันนี้ดังเด็กชอบมาก
อร่อยคือของเมย์อ่ะก็คือเคยกินอยู่ประมาณนี้บางอันก็คือไม่เคยกินนะคะขนมสามเหลี่ยมนี่ไงอันนี้ก็เคยอยู่นะ
อันนี้เออเด็ดอยู่
แต่กำลังงงว่าแบบว่าเดี๋ยวนี้มันก็ยังมีขายอยู่ที่มันเป็นรูปหน้าผู้หญิงกับหน้าผู้ชายอ่ะ ทุกคนก็คือว่าขนมย้อนวัยเนี่ยได้บรรยากาศเวอร์คือได้บรรยากาศเหมือนตอนกลับไปตอนเป็นเด็กเลยก็หมดแล้วนะคะทุกคนสำหรับขนมยอดฮิตต่างๆที่มีใน Lazada พูดเลยว่าวันนี้ประทับใจให้ทาย
จะทายยากอะไรเหรอผ้าไหม
เฮ้ยไม่จริงๆแล้วอ่ะเมย์ชอบทุเรียนฟีดไดที่สุดเลยอ่ะยังประทับใจไม่หายจนตอนนี้ก็รู้สึกว่าเขาทำมาได้ดีมากไปตามสอยตามซื้อกันได้เหมือนเดิมเลยเมย์แปะลิงก์ไว้ให้นะคะทุกคนแล้วก็ใครมีขนมอะไรเด็ดๆอร่อยๆนะคะบอกกันได้นะแบ่งปันกันบ้างนะครับทุกคนก็เดี๋ยวจะไป
อ๋อเออเออ
shopping แล้วก็มาชิมดูนะคะวันนี้เนี่ยเมย์ขอตัวไปแล้วนะคะไว้เจอกันใหม่คลิปวิดีโอหน้านะคะสวัสดีค่ะ มีเหล็กไหมอ่ะไม่มีเนาะน้องว่าเราลืมอันนี้แหละ
เขาไม่ได้ลืมหรอกพี่นึกว่าน้องไม่เอา
ทุกคนจริงๆเมย์ลืมรีวิวอันเนี้ยแต่เดี๋ยวลองดูก็ได้มันเป็นขนมชีสอะแต่ว่าเขาขายดีอุ๊ย เขาขายดีมากเลย อร่อย อร่อยเฉย
เอ้า
หน้าตาเป็นอย่างนี้นะคะ
เป็นเชดด้าเหรอ
เป็นอะไรไม่รู้เป็นแต่เป็นข้าวโพดด้วยอะเป็นข้าวโพดแท่งเค็มๆหวานๆไม่ได้ชีสขนาดนั้นอร่อยเลยแต่ขนมอ่านไม่ออกอะ ชื่อขนม แล้วเขาเขียนแค่นี้